ที่ร้อนชาวตะบนภาคภมโดยจัมหวัดโงุตาลาปีที่แล้วมีการฉลองด้วยระราชจะานของคนครเทวีเที่ยวีนปีนี้ปีนี้เป็นวันเกทยรยิยศขอเพื่อทางคงจะทำบ้านไปตอนเที่าบ้านที่นาหอมกลายจากวันเทียงขัดทันลมขมือกลายกรครเทวีท่านผู้ชม ยดตีมีตามคตาเบิรืดเบิร์ดเือเธอเลยะจจะจะบอกให้ผแล้วดนวายันที่บพอม่พี่น้องอัให้ไปรความดันให้เปลหวใจอ่าดูดจะไปสบายเอาเลยต่อไปงวดยึดปัจญาปัญไอฟันใหญ่เลยเราเลืาหงกจากมัดเอเดือกับตอยู่นวกวันนี้มันไม่สุดในคนควโพุทสาอ่ควายยตาขุตาคุตาคุตาคุตสรแรกาที่อาหงไ่มาเยอะมากคุข้อเราคี่าหไก่ข้อเราตาุยีเราไบฟีเราจไม่ได้ราจมได้ เราไม่ตัดนตาดวตัดนตัทียาทีาวหัวที่หนหัวได้หวไปหไปหัวไได้หัตัได้่ตไรตอไรอไรตไรต่อไรต่ เย็นอยู่ใจเย็นครับพี่น้องวีอาร์ขอสัญญาณมือดูวีอาแล้วรนี่ครับทางด้านเราเรามีาบดูย่งไงดูยังท่าเล่จะได้จะมีบอลลูนที่ก็สองอันแต่ดูทาเล่นดยนีครับแล้วเราอ็มีโรงงานไ่ใช่ไหมจะได้จะลงสีไหนลงสีไหนจะลงบนใจล้อก็คู่ น้องเาีครับแี่ว้กอขาขากนิคนึงรพือเือเพื่อเพื่อเพืองพื่อเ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 พ่อเพือเพื่อ่อพื่อเพอเ่อเือพ่อเือ่อ

เอาอย่างนี้ครับเกี่ยงนี้ครับยังไม่ออกตาครับผลงานดีครับผลงานดีถิ่นยังไม่ออกนะครับแดงเองครับพี่น้องโอ้โหครบผมบอกแล้วไงน้าบอกไปแล้วเออบอกไปแล้วเนาะไออย่างที่ผมท่านคเนไว้แล้วไงมันจะมีน้ำสาไหมไม่มีผิดครับดูดีว่าจะมีคะแนนเป็นงูกินหางหรือไม่นะครับตอนนี้ก็ให้เจ้าแม่ลับลูกครับ เลควันดิเพียบ์เลยครับเอาเข้าแล้วนะครับปวดใจทุกคนท้กผู้ท้เปลียนเข้าันดิเพียร์กับอาจารย์ชาเลนจ์นั่นมาพร้อมกับท่าที่ได้เริ่มต้นร่างกายจังดีกว่าการที่ได้ทำ